โอ้ยคุณเบิร์ดเลยครับ เบิร์ดไม่ใช่นกนะ โอเค ไม่ใช่นกใช่ เบิร์ดกันแล้วกันนะ นอนตื่นตอนเย็น แปลว่านอนกลางวัน นะนอนเที่ยง ไปตื่นหกโมงเย็นโอเคนะ นอนตื่นตอนเย็นทำไมชอบ ปวดหัวล่ะครับ และนอนทำไมกลางวันนะทั้งนั้นนะ <laughs> ลุงก็ถามดีๆแล้วย้อนย้อนสอนอยู่เรื่อย เออย้อนเพื่อให้คิดไม่ใช่อะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก ย้อนเพื่อให้คิดกลับไปกลับมาโอ้ยพี่ก็น้อยใจอยู่ได้ ก็แปลว่า ต่อไปนี้ถ้าตื่นเย็น ต้องการ หัวไม่ปวด ถามว่าใช่ไม่ใช่ ใช่นะ อ่า ตอนตื่นเย็น มันปวดเหตุปวดหัว ต่อไปไม่ปวด ฟัง วิธีการที่จะไม่ให้มันปวดอีกต่อไป ลุงอยากใช้คำว่าหนึ่ง รักษาตัวเราเองสองป้องกันสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้ด้วย จบนะภาษาสองคำ รักษาตัวเองและป้องกันสิ่งไม่ดี ไว้ด้วย วิธีการ <laughs> หัวเราะตะกชิกก่อนครับ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้ครับน้ำ water water เนี่ยเป็นเป็นยา ไฮโดรเจนกับออกซิเจนนั้นมารวมกันตรงนี้ ใช่ไหม แต่ ไฮโดรเจนออกซิเจนคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์อยู่รอบตัวเรามีเยอะ งั้นงับเลย เอามันมาเป็นเชื้อเพลิงเราให้ได้ สูดเข้าไปหายใจเข้าไปทางจมูกเปิดเข้าไป กลั้นนานๆเอามันเป็นเชื้อเพลิงให้มัน burn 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 แจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อน burn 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 นะ ร้อนปืดเป็นอันว่าเป็น internal purity มันจะ sing singularity นะมันเกิดการ singularity ก็ได้ขับเคี่ยวขับเคี่ยวขับเคี่ยวโอเคไหม เสร็จแล้วมันก็จะแผ่ขึ้นมา ออกมาทางผิวกายเราครับท่าน นะอะไรเกิดขึ้น มันจะล้าง มลทินขออนุญาตล้างสิ่งอยู่บันทึกอยู่ในหัวนะครับ ปลอดโปร่งโล่งสแมนแตนไปเลย อ่ารู้จักสแมนแตนไหมแปลโหไม่ฮะไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบเลยเฮ้ยมัน World Wide Web เลยเฮ้ยได้โลกใหม่แล้วนี่ว่า ทำไปนะครับนะคุณเบิร์ตรวมให้หลายท่านที่มีกรณีเดียวกันนะครับตามน้ำไปเลยแม้ว่าไม่เคยรับรองว่าไม่ขัดขืนนี่แหละคือพลังงานบริสุทธิ์จากลุงหงอกโดยลุงหงอกและทีมงานด้วยนะสิบอกใครหวังว่าคงจะได้รับอานิสงส์ร่วมกันจะเอ๋จบข่าวครับท่าน